ลิซ่าลุยเดี่ยวอินปารีส เฟรเดริก อาร์โนส่งบอดี้การ์ดดูแลไม่ห่างน่ารักดีต่อใจสุดๆ ก้าวขึ้นแท่นซุปตาระดับโลกเลยล่ะค่ะนาทีนี้สำหรับไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าลาลิสามโนบาล เพราะไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวที่ไหนก็เป็นที่ฮือฮาและถูกจับตามองไปหมดค่ะ ขณะเดียวกันยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของลิซ่าก็กระฉุดทะยานสู่ 99 ล้านคนแล้วเรียบร้อย และล่าสุดลิซ่าBLACKPINKก็ได้อยู่ที่ฝรั่งเศส เธอก็ไปที่ที่เซียวหลงคาน สาขาปารีสกับอลิสผู้จัดการส่วนตัว ผู้ที่พบเห็นเผยว่าเจอลิซ่ากับบอดี้การ์ดชาย 3 คน เพื่อนผู้หญิงที่ไปดูบอลกับลิซ่าและอลิสผู้จัดการส่วนตัวของเธอ หนึ่งในบอดี้การ์ดชายคือคนขับรถ และบอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟรเดริกอาร์โน มหาเศรษฐีหนุ่มที่กำลังมีข่าวประเด็นข่าวลือเด็ดกับลิซ่านั่นเองค่ะ อย่างไรทริปฝรั่งเศสนี้ขอให้ลิซ่าของเรา happy enjoy ในทุกวันนะคะ